สวัสดีครับ ผม Tanai IT นะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ชี้แจงแล้วพมจ.ช่วยเหลือผู้พิการแจกเงินคนละ 2,000 บาท เป็นข่าวจริงหรือไม่ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ นี่นะครับข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจออนไลน์นะครับ ชี้แจงแล้วจริงหรือพมจ.ช่วยเหลือผู้พิการแจกเงินคนละ 2,000 บาท ข่าวของวันที่ 29 มิถุนายน 2565 นะครับ แชร์ว่อนโซเชียลพมจ.ช่วยเหลือผู้พิการแจกเงินคนละ 2,000 บาท ล่าสุดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ชี้แจงแล้วจริงหรือมั่ว วันที่ 29 มิถุนายน 2565 ตามที่มีข้อความระบุว่าพมจ.ช่วยเหลือผู้พิการแจกเงินคนละ 2,000 บาท ล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องนี้ทางกองเผยแพร่และประชาสัมพันธ์สำนักงานปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้ออกมาชี้แจงประเด็นดังกล่าวแล้วว่าเป็นข้อมูลเท็จจากที่มีผู้โพสต์ระบุว่าให้ผู้พิการยื่นเอกสารที่พมจ.ทั่วประเทศแล้วจะได้รับเงินช่วยเหลือคนละ 2,000 บาท ทางกองเผยแพร่และประชาสัมพันธ์สำนักงานปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ตรวจสอบข้อมูลและชี้แจงว่าไม่เป็นความจริงกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการหรือพก.จะจ่ายเงินให้กับคนพิการเป็นเงินตามมาตรการเยียวยาสำหรับคนพิการในช่วงภาวะโควิดจำนวน 1,000 บาทซึ่งจ่ายครั้งเดียวเท่านั้นสำหรับเงิน 1,000 ตามข่าวนี้นะครับเป็นเงินตามมาตรการเยียวยาโควิด -19 สำหรับผู้พิการเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเงิน 2,000 บาทที่ว่าจะแจกตามข่าวนี้นะครับไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดนะครับดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าวและขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆและเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์หรือโทร 1300 สรุปก็คือพก.จะจ่ายเงินให้กับคนพิการจำนวน 1,000 บาทโดยจ่ายครั้งเดียวเท่านั้นเขาใช้คำว่าจะจ่ายเงินนะครับแต่จริงๆจ่ายให้ท่านผู้พิการมาแล้วเมื่อ 2 ปีก่อนนะครับนี่นะครับโพสต์ของเว็บไซต์ Anti Fake News นะครับผู้ใดรู้จักผู้พิการหรือญาติผู้พิการหรือผู้ดูแลผู้พิการกรุณาบอกต่อๆให้เขาช่วยนำเอกสารดังข้างล่างนี้ไปยื่นที่พมจ.ทั่วประเทศสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เอกสารผู้พิการ 1. สำเนาทะเบียนบ้าน 2. สำเนาบัตรประชาชน 3. สำเนาบัตรคนพิการ 4. สำเนาหน้าเล่มธนาคารโดยต้องให้คนพิการเซ็นกำกับสำเนาทุกใบด้วยผู้ดูแลคนพิการก็ต้องนำสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนสำเนาหน้าเล่มธนาคารไปยื่นที่พมจ.ด้วยเช่นกัน พมจ.จะช่วยเหลือเงินคนละ 2,000 บาทช่วยบอกต่อๆกันเพื่อให้เป็นประโยชน์แก่ผู้พิการทั้งนี้ยังมีผู้พิการอีกจำนวนมากที่ยังเข้าไม่ถึงข้อมูลดังกล่าวนี้จริงๆแล้วนะครับข้อมูลตรงนี้ความจริงจะพูดว่าเป็นข่าวปลอมก็ไม่ถนัดนะครับแต่พอเขาเอาเรื่องในอดีตมาแชร์ในปัจจุบันมันก็เลยเหมือนกับเป็นเรื่องข่าวปลอมนะครับเพราะฉะนั้นเวลาบางครั้งนะครับท่านจะแชร์ท่านควรดูวันที่ด้วยนะครับว่าข่าวตรงนี้เขาแชร์กันมาเมื่อไหร่นะครับถ้าเป็นข่าวเก่าๆก็ไม่ควรจะแชร์แล้วนะครับเพราะว่าข้อมูลข่าวสารมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยนะครับอย่างวันหนึ่งรัฐบาลบอกจะแจก3เดือนบางวันรัฐบาลก็บอกจะแจก6เดือนเวลาท่านเอาข่าวที่มันผิดที่ผิดเวลามามันก็จะกลายเป็นทำให้ผู้คนสับสนกันนั่นเองนะครับนี่นะครับวันนี้ผมมีข่าวดีสำหรับท่านผู้พิการนะครับเพราะว่าทางกระทรวงการคลังเตรียมจะทำการอัปเกรดแอปเป๋าตังนะครับเรียกว่าสำหรับช่วยเหลือท่านผู้พิการหลายๆด้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางในการที่บุคคลทั่วประเทศนะครับสามารถเข้าถึงสลากกินแบ่งของท่านผู้พิการได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าเพิ่มยอดขายให้กับท่านผู้พิการอย่างแน่นอนนะครับแล้วที่สำคัญก็จะมีการพัฒนาระบบที่สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับเพราะฉะนั้นท่านที่มีปัญหาด้านสายตานะครับแม้กระทั่งตาบอดก็ยังสามารถใช้งานในส่วนนี้ได้นะครับเรียกว่าจะทำให้ชีวิตของท่านผู้พิการจำนวนมากสบายขึ้นอย่างแน่นอนนะครับข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ออนไลน์นะครับข่าวดีกองสลากจอเพิ่มแผงหวยดิจิทัลผู้พิการข่าวของวันที่ 29 มิถุนายน 2565 นะครับกองสลากเตรียมเพิ่มแผงหวยดิจิทัลผู้พิการแยกหมวดชัดเปิดช่องคนใจดีช่วยอุดหนุนเล็งพัฒนารูปแบบแอปพลิเคชันเป๋าตังให้สามารถใช้คำสั่งเสียงได้ในอนาคตส่วนออกผลิตภัณฑ์ใหม่ยังไม่มีกำหนดวันที่ 29 มิถุนายน 2565 นายลวรณแสงสนิทอธิบดีกรมสรรพากรในฐานะประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดเผยว่าขณะนี้สำนักงานสลากอยู่ระหว่างพัฒนารูปแบบการขายสลากดิจิทัลเพื่อดูแลกลุ่มผู้พิการและเป็นการจูงใจให้ผู้พิการที่มีโควต้าขายสลากเข้าร่วมนำมาวางขายในแพลตฟอร์มเป๋าตังมากขึ้นโดยเร็วๆนี้ในแอปพลิเคชันเป๋าตังจะมีการเพิ่มหมวดแยกชัดเจนว่าสลากดิจิทัลใบใดบ้างที่เป็นของผู้พิการที่นำมาฝากวางขายเพื่อให้ผู้ซื้อที่ต้องการช่วยเหลือผู้พิการสามารถเลือกสลากได้โดยตรงจากเดิมที่สลากจะคะกันทั้งหมดไม่ได้มีการแยกว่าเป็นของผู้ค้ากลุ่มใดบ้างแนวคิดนี้ผมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะครับถ้าทำสำเร็จนะครับสลากท่านผู้พิการคงจะมีคนแย่งกันซื้ออย่างแน่นอนนะครับสำนักงานสลากยืนยันว่าการดำเนินการสลากดิจิทัลไม่ได้เป็นการแย่งอาชีพผู้พิการผู้พิการยังมีโควต้าและขายเองได้เหมือนเดิมแถมยิ่งเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้พิการสามารถนำมาฝากวางขายได้ ไม่ต้องไปเดินขายเองให้ยากลำบาก รายได้จากการขายก็โอนเข้าบัญชีทันที นอกเหนือจากนี้จะพัฒนารูปแบบแอปพลิเคชันเป๋าตังให้สามารถใช้คำสั่งเสียงได้ในอนาคต เพื่อดูแลผู้พิการทางสายตานายลวรณกล่าว นี่นะครับ ถ้าท่านผู้พิการทางสายตาสามารถวางขายได้ในแอปเป๋าตังง่ายๆแบบนี้นะครับ อีกหน่อยสบายเลยนะครับ ไม่ต้องออกไปเดินขายลอตเตอรี่ให้เสี่ยงรถเฉี่ยวรถชนกันนะครับ นายลวรณกล่าวอีกว่า ปัจจุบันมีผู้ค้าสลากที่เป็นผู้พิการ มูลนิธิ องค์กรในกลุ่มที่ได้รับจัดสรรโควต้าอยู่เดิมนำสลากในระบบโควต้ามาฝากขายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังอยู่จำนวนหนึ่ง ซึ่งหากว่าสำนักงานสลากพัฒนาระบบที่จะช่วยให้ผู้พิการขายสลากได้ง่ายขึ้น และทำให้เห็นว่าสลาก 80 บาท สามารถขายได้จริง ก็เชื่อว่าจะมีความสนใจมาฝากขายเพิ่มขึ้นในระยะต่อไปสำหรับการขายสลากดิจิทัลในงวดวันที่ 16 กรกฎาคมที่จะเริ่มวางขายตั้งแต่วันที่ 2 กรกฎาคมนี้ จะมีสลากดิจิทัลในระบบรวม 5.1 ล้านใบเช่นเคย และจะเพิ่มในงวดวันที่ 1 สิงหาคม ที่จะเริ่มวางขายตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคมอีก 2 ล้านใบ รวมเป็นทั้งหมด 7.1 ล้านใบ โดยหลังจากนั้นจะทยอยเพิ่มงวดละ 1-2 ล้านฉบับ รวมเป็นไม่เกิน 20 ล้านฉบับในสิ้นปี 2565 ตามมติที่ประชุมคณะกรรมการสลาก ซึ่งเชื่อว่าปริมาณสลากดังกล่าว เมื่อรวมกับร้านค้า 80 บาท ที่จะขยายไปในสถานีบริการน้ำมันอีกกว่า 2,000 จุด จะทำให้มีปริมาณสลากราคา 80 บาทเพียงพอที่จะแทรกแซงสลากในตลาดไม่ให้ขายเกินราคาได้ ต่อไปนี้ถ้าใครจะขายสลากเกินราคาก็จะอยู่ยากแล้วนะครับ แต่ก็ต้องดูนะครับว่ามาตรการนี้จะใช้ได้ผลยังไงนะครับ เพราะว่าเห็นแก้ไขเรื่องราคาสลากมาตั้งแต่ผมจำความได้นะครับ จนป่านนี้ก็ยังแก้ไม่ได้นะครับ อย่างไรก็ดีในส่วนของความคืบหน้าผลิตภัณฑ์ใหม่ ขณะนี้ยังอยู่ในกระบวนการพิจารณา และรับฟังความเห็นผู้มีส่วนได้เสีย ยังเร็วเกินไปที่จะบอกว่าดำเนินการอย่างไร ตอนนี้ขอติดตามผลจากการดำเนินนโยบายสลากดิจิทัลเป็นหลักก่อน